สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบมาพ้อกับวิถีไทยบ้านท่าแฮ่เนาะครับเนาะ ปาโทษนี่มาเบิ่งหมายแรกครับท่านผู้ชม อ่าป่านคนอ้วนสิพาท่านผู้ชมมารีวิว ตึกปลาข้อหนองหารครับป้ามาอย่างไวเลย เพราะว่าเวลายามหนาวนี่ มันมืดไวท่านผู้ชมเอ้ย มามามาครับมุมใดดีมุมใดดี เอานี่บอกมุมนี่บอกครับท่านผู้ชม ตีข้ามมานี่เลยเนาะ เออปลาโถบ่เห็นครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องขึ้นสูงสูง อืม นี่แหละท่านผู้ชม ซูมออกไปนอกหญ้าจักหน่อยเนาะพุ่นละพุ่นละครับ ประมาณพุ่นละท่านผู้ชม เออ ตีกระดึงวบวบวบมาเลยเหรอวะสอบกุบเหรอวะ เออเดี๋ยวค่ะตีตีผ่านนี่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 ตีผ่านช่องอันนี้ท่านผู้ชมเอ้ย มาลุ้นลุ้นลุ้นกับปานคนอ้วน โอ้ตีฮอตอยู่เนาะ นี่ละ นี่ละ ไม่แลกไม่แลกท่านผู้ชมไม่แลก ต้องตามต้องตาม มีปฏิกิริยาหรือไม่ ตกในกอหญ้าพอดีครับ ตกในกอหญ้าพอดีท่านผู้ชมเอ้ย เออ เอา บางคนเพราะว่าว่าถ้าเห็นอันผู้ตีแน่เพิ่นว่าคนอันนี้เลยเห็นแต่ อันนั้นครับคนตีบ่เห็นเอาเอาให้คนตีบัดนี้ เห็นคนตีผัดบังบังเหยื่อได้ท่านผู้ชมเอ้ย บังเหยื่อได้ มันน่าสิมี ป่าเนาะครับเนาะ โอเคครับท่านผู้ชม หมายแรกนี่ โบมีครับรุ่นโบขึ้นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปหมายที่สองครับท่านผู้ชมครับสำหรับหมายแรกก็เอาไว้แค่นี้เราไปรุ่นหมายที่สองสวัสดีครับ